เราต้องพร้อมค่ะ พร้อมที่จะวิ่งด้วยความแข็งแกร่งและความมั่นคง ถ้าประเทศไทยเปรียบเหมือนคนกำลังออกวิ่ง ขาข้างหนึ่งเปรียบเสมือนเศรษฐกิจ ขาอีกข้างหนึ่งก็คือการศึกษา ต้องเตรียมความพร้อมให้กับขาด้านการศึกษาให้แข็งแรงที่สุด เรื่องเร่งด่วนที่สุดก็คือในเรื่องของ น้องๆที่หลุดออกจากระบบการศึกษา เราก็ได้ประกาศในเรื่องของการปักหมุดในการที่จะนำน้องๆกลุ่มนี้กลับเข้ามาสู่ระบบให้ได้เร็วที่สุด อาชีวะเนี่ยที่มีความเฉพาะหรือมีความ excellent ในแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคเนี่ยเครือข่ายตรงไหนเนี่ยที่มีจุดแข็งอย่างไร แล้วก็ทำตรงนั้นให้เป็นจุดเด่น ศูนย์ ซี วี เอ็ม หรือเป็นศูนย์แม่ข่าย แล้วก็ Excellence Center ที่จะเป็นตัวที่จะช่วยให้การร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญ โรงเรียนมันคือบ้านหลังที่สองของเด็กจริงๆ แน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เอ็ม โอ อี Safety Center ก็เป็นศูนย์กลางที่จะรองรับการร้องเรียน แล้วก็มีแอปพลิเคชันให้น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองได้โหลดกัน เรื่องที่มันต้องเร่งด่วนหรือความจำเป็นได้มาถึง พวกเราให้เร็วที่สุด ได้มีการคุยกับธนาคารพาณิชย์นะคะในเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ตั้งสถานีแก้ไขปัญหาหนี้สินครูทุกเขตพื้นที่ประสานในเรื่องของสหกรณ์ครูนะคะในการลดดอกเบี้ยได้ลดดอกเบี้ยให้กับคุณครู ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยการศึกษาอาจจะไม่ใช่เป็นการเรียนรู้ในห้องเรียนอย่างเดียว การทำเรื่องของ active learning ก็คือการที่ทำให้เด็กเนี่ย ได้มีการลงมือปฏิบัติส่งเสริมในกระบวนการคิดของเขาให้มากขึ้น การ แชร์ resource กันก็คือการใช้ทรัพยากรร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณครู เรื่องของสื่อการเรียนการสอนต่างๆ วิชาต่างๆ ให้เด็กเนี่ยได้เข้าถึงให้ได้มากที่สุด สร้างโอกาสแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กทุกคนที่จะได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษา แล้วก็สร้างคุณภาพให้กับเด็กในทุกมิติ การศึกษาของเราจะไม่กลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ